สวัสดีค่ะ พี่ๆ dealer ตัวแทนเมืองปันสุขไฉไลทุกท่านนะคะ วันนี้บอสเต๋จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับการโอนเหรียญนะคะ digital currency หรือว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ในกระเป๋า Trust Wallet ท่านสามารถดำเนินการโอนให้กับเพื่อนนะคะ โอนให้กับเพื่อนได้เลยนะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะ นะก่อนอื่นนะคะ ท่านเข้ามาที่กระเป๋า Trust Wallet ของท่านนะคะ สิ่งแรกที่ต้องสังเกตเลยในการโอนเหรียญให้กับเพื่อนนะคะ ว่าเราเองเนี่ย มีค่าแก๊สหรือเปล่าค่ะ ค่าแก๊สคืออะไร ค่าแก๊สคือค่าขนส่งนะคะ เราต้องการส่งเหรียญ จากที่นึงไปอีกที่นึงนะคะ เราจำเป็นต้องมีค่าแก๊สนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะ ให้เรานะคะ เอากระเป๋าปลายทางที่เราต้องการโอนให้นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ แต่จะโอนไปให้กระเป๋านี้นะคะ ดังนั้นเราไปที่ Starverse นะคะ เรากดที่นี่เลยค่ะ กดนี่นะคะ Receive ค่ะ กด Receive นะคะ เลขกระเป๋าจะขึ้นมานะคะ ให้เรากดที่นี่ค่ะ สำเนาค่ะ สำเนานะ กดที่สำเนาเลยจ้า กดสำเนานะคะ เราจะได้เลข กระเป๋ามานะ เราไปที่กระเป๋าต้นทางค่ะ ที่เราจะโอนออกไปให้เขานะคะ เรามีค่าแก๊สเรียบร้อยนะคะ เราต้องการโอนเหรียญ Starverse นะคะ จากนั้นนะ เรากดไปที่นี่ค่ะ Send นะคะ หรือว่าส่งออกเหรียญนั่นเองนะคะ กดเข้าไปเลยจ้า จากนั้นเรามากดวางเหรียญตรงนี้นะคะ วางตรงนี้เลย เพราะว่าเรา Copy อยู่ ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ เรากดตรงนี้เลยนะจ๊ะ วางเลขกระเป๋าจะขึ้นมานะคะ จากนั้นเราต้องการโอนจำนวนเท่าไหร่ นะ ใส่เลขเข้าไปเลยค่ะ เราต้องการโอนจำนวนเท่าไหร่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตัวอย่างต้องการโอน1ล้าน นะคะ ต้องโอนให้เพื่อน1ล้าน ต่อจากนั้นนะคะ เรากดตรงนี้ค่ะ continue นะคะ หรือว่าดำเนินการต่อเลยนะคะ กด continue ค่ะ ระบบจะขึ้นมานะคะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ เราจะโอน Starverse นะคะ จากกระเป๋า หนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราดูรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ นะ ให้เรากดนี้ได้เลยนะคะ Confirm นะคะ Confirm ได้เลย นะ ระบบจะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะนะคะ เราก็ไปดู ปลายทางกันนะคะ ถ้าขึ้นเป็นรูปนาฬิกาแบบนี้แสดงว่ารอสักครู่ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าส่งออกเรียบร้อยเราไปดูกระเป๋าปลายทางกันค่ะว่าได้รับเรียบร้อยหรือไม่วิธีการนะคะ นี่เลยค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เราเข้าไปดูทีหนึ่งนะว่ามาแล้วหรือเปล่านะคะ มาเรียบร้อยนะคะ สำหรับการเรียนนะคะ โอนเหรียญให้เพื่อนนะคะ ท่านสามารถนำไปแจกนำไปมอบให้กับเพื่อนที่เราต้องการ ให้ได้เลยนะคะ ขอให้สนุกกับเมืองปันสุขค่ะ สวัสดีค่ะ